แบบประกันขายดีนะผมเนาะแบบประกันเด็ก วี ไอ พี ต้องทิพยประกันภัยเลยทุกท่านครับผมเนาะตัวนี้นะทุกท่านลองนึกภาพตามอาร์ตนะค่าห้องหมื่นหนึ่งนะผมทุกท่านค่ารักษาแสนห้าหมื่นบาทต่อครั้งต่อโรคค่าหมอวันละพันห้าทุกท่านเอาย้อนไปที่ค่าห้องหมื่นหนึ่งต้องเบี้ยเท่าไหร่ทุกท่านถ้าเป็นฝั่งประกันชีวิตเราค่าเบี้ยเป็นแสนแน่นอนนะทุกท่านใช่ไหมเป็นแสนแน่นอนเพราะของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ทุกท่านค่าห้อง แปดพัน เหมาจ่ายสิบสองล้านทุกท่านครับผมเนาะค่ารักษาเนี่ยเหมาจ่ายนะเบี้ยไปเท่าไหร่ครับแสนเจ็ดกว่าๆทุกท่านครับเนาะโหดมากๆแต่ทิพยประกันภัยครับเบี้ยเท่าไหร่ทุกท่าน ให้ทายให้ทายเบี้ยเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสาม บาทถูกมากๆนะทุกท่านครับตัวนี้เป็นตัวที่นะผมเราภูมิใจนำเสนอแล้วเราก็ขายตัวนี้กันดีมากๆนะเรา เอ็ม เอส ไอ จี เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมอันดับสองคือตัวนี้เลยนะทุกท่านเนาะเคลมออกมาบิลประมาณ สองแสนเนี่ยสบายๆค่าห้องหมื่นหนึ่งทุกท่านครับเนาะหมื่นหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราขายแผนนี้กับลูกค้าบำรุงราษฎร์ลูกค้าเม็ดปลาแต่ตอนนี้นะราคามันเปลี่ยนกันหมดแล้วทุกท่านทุกคนสามารถที่จะซื้อแผนนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะเพราะว่าที่บริษัทอื่นมันเกิน ห้าหมื่นเจ็ดพัน หมดแล้วใช่ไหมทุกท่านครับแต่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ค่าห้องหมื่นหนึ่งนะผมเนาะค่ารักษาแสนห้านะผมเนาะค่าหมอวันละพันห้านะบิลออกมาบิลหนึ่งสองแสนเนี่ยสบายๆไม่ต้องพ่วงพ่อแม่ไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกไม่มี copay โคตรดีทุกท่านครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาอยู่ฟินเนี่ยขายแผนนี้ได้ดีไหมทุกท่าน ดีมากๆเนาะเอาไปบริการลูกค้ายิ่งโดยเฉพาะเด็กคลีนนะทุกท่านครับเนาะทำแผนนี้ได้เลยแล้วก็ปัญหาเรื่องการเคลมหลายๆท่านกลัวมากๆนะทิพยประกันภัยไม่มีเลยทุกท่านตั้งแต่มีการเคลมแล้วขายไปนะทุกท่านครับผมเนาะไม่เคยมีปัญหาเลยนะเพราะขอแค่อะไรครับป่วยจริงจังนะมีความจำเป็นทางการแพทย์หมอสั่ง admit เนี่ยเคลมดีแล้วก็ไม่ปกปิดประวัติเนาะทิปเนี่ยเราเวลาเราขายเนี่ยเด็กที่มีประวัติเนี่ยเราจะแถลงประวัติไปก่อนนะแต่ถ้าเด็ก clean เพิ่งแรกคลอดนะสิบห้าวันสิบหกวันเนี่ยทุกท่านเนาะไม่มีประวัติเนี่ยยังไงก็ผ่านแล้วเวลาเคลมไม่มีปัญหาแน่นอนไม่มีการสำรองจ่ายแน่นอนนะครับทุกท่านนะตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะใครอยากขายแบบประกันนี้นะทุกท่านครับมาจอยทีมกับพวกเราเนาะมาอยู่ฟินโบรกเกอร์กับพวกเราทุกท่านครับแล้วเดี๋ยวทางทีมอาร์ตเนี่ยก็จะสอนทุกๆท่านนะครับผมเนาะมาจอยทีมอาร์ตด้วยนะไม่ใช่ไปจอยทีมอื่นนะมาจอยทีมอาร์ตเนี่ยอาร์ตก็จะสอนขายพวกนี้นะเรามีพี่เลขาเรามีแอดมินคอยช่วยเหลือทุกท่านมีระบบการ training ช่วยเหลือทุกๆท่านนะมาอยู่กับเราทุกท่านครับผมเนาะรับรองว่านะได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้การดูแลที่ดีแน่นอนนะครับผม
อยากได้วิชาการขายออนไลน์ไหมครับที่สามารถที่จะสร้างยอดขายได้หลายๆล้านและมีรายได้ปีละเป็นล้านนะมาร่วมทีมกับอาร์นะผมอาร์จะบอกทุกท่านหมดเปลือกเลยมีการบ้านให้ทำนะผมมาสอนทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะผมถ้าใครอยู่จังหวัดใกล้ๆก็มีโอกาสที่จะได้เจอตัวกันเป็นๆนะหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดเรารวมกลุ่มกันนะครับผมแล้วก็อาจจะบินไปสอนทุกๆท่านนะครับผมอยากได้วิชานี้นะครับผมมาร่วมทีมกับอาร์นะผมอาจจะปล่อยหมดเลยไม่มีกักนะแล้วท่านเอาวิชานี้ไปหารายได้เป็นล้านๆกันนะครับผมเราสนใจร่วมทีมนะครับผมนะกดส่งข้อความมาอาร์ตได้เลยหรือทักหาอาร์ตได้เลยนะครับผมเนาะอาร์ตรอทุกท่านอยู่นะครับผมเนาะกดทักข้อความหาได้เลยครับผม